สวัสดีครับ วันนี้มาดูสินค้าลำโพง pioneer นะครับ ตัวนี้บอกราคาก่อนนะครับ ขายอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ตู้นี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เป็นลำโพงที่ไร้ขอบนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าขอบจะเสียนะครับ เห็นว่าไร้ขอบแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเบสจัดจ้านนะครับ เป็นลำโพงแบบ 3 ทางนะครับ สเปคดอกเบสจะอยู่ที่ประมาณ 5.5 นิ้วนะครับ เป็นลำโพง 3 ทาง มีเสียงกลางแล้วก็มีเสียงแหลมด้วยนะครับ เสียงออกครบทุกย่านความถี่เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เป็นลำโพงที่ดีมากๆนะครับของ pioneer จะมีรูปให้ดูทุกมุมนะครับ ดูรูปกันไปก่อนนะครับ ทุกมุมเลยนะครับ ลำโพงสภาพดีนะครับ ไม่ผุบวมเลย ริ้วรอยการใช้งานพอมีบ้างนะครับ เป็นตามสภาพมือสอง แต่โดยรวมผมบอกได้เลยว่าลำโพงยังสวยนะครับ เสียงจัดจ้านนะ คุ้มค่ากับราคาเลยครับ ผมบอกได้เลยครับ คุ้มนะครับลำโพงคู่นี้ เข้ากันได้กับทุกเครื่องเสียงเลยนะครับ ลองดูกันทุกมุมก่อนนะครับ เป็นลำโพงไร้ขอบนะครับ ให้เสียงจัดจ้านจริงๆนะครับ โดดเด่นทั้งกลางแหลม โดดเด่นทั้งเบสด้วยนะครับ
หรือฉันมีอย่างน้อยเกินไป หรือว่าต้องการเป็น
ช่องทางการติดต่อนะครับ ผมจะทิ้ง เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้คลิปเสมอนะครับผม เราดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ จะมีคำอธิบาย แล้วก็จะมี ช่องทางการติดต่อด้วยนะครับ
หากเธอสนใจเพียงช่อใหญ่ คนอย่างฉันคงมีให้เธอไม่พอ ฉันก็ต้องทำใจและขอลาไปเสียที แต่เธอเห็น